สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นคลิปแนะนำมือใหม่นะครับ เกี่ยวกับการทำไอเทมผูกชะตาแบบเฮลซา ซึ่งก็ได้มีเพื่อนๆเรานะครับ สอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย ก็เลยทำเป็นคลิปนะครับ อธิบายวิธีการทำให้ดูเลยนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่ามีวิธีการทำอย่างไร และวิธีการหาเศษอีบอนและเศษเฮลซาลีนนะครับ จะหาโดยวิธีไหนบ้างนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่ามาดามซินวี่นะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่ทำหน้าที่ทำไอเทมผูกชะตาของเรานะครับให้เป็นแบบเฮลซา ซึ่งการประสานเฮลซานั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือการประสานแบบขั้นพื้นฐาน และการประสานแบบขั้นสูงนะครับ ซึ่งในซีซั่นสามนี้นะครับ ในทั้งสองแบบนี้มีค่าเท่ากันนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่ต่างกันตรงที่ใช้วัสดุในการผสานนั้นแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นเหมือนกันหมดนะครับ เราจะทำแบบไหนก็ได้ขอให้มีวัสดุวัตถุดิบนะครับ เพียงพอต่อการทำก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการประสานทั้งสองแบบนั้นนะครับ จะมีโอกาสเกิดผลอยู่แค่สามอย่างเท่านั้นนะครับ นั่นก็คืออย่างแรกนะครับ พลังปรับแต่งการเสริมประสิทธิภาพนะครับ อันนี้จะมีโอกาสเกิด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอันที่สอง การเพิ่มประสิทธิภาพแบบปรับแต่งที่เหนือกว่านะครับ อันนี้จะมีโอกาสเกิด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งสองแบบข้างต้นนี้นะครับ เป็นแค่การเพิ่มความสามารถของออฟของเราจากเดิมให้ดีขึ้นแค่นั้นเองนะครับ และส่วนในแบบที่สามนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพโชคชะตาผูกพัน อันนี้จะมีโอกาส ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นอันนี้ที่เราต้องการนะครับ ในการประสานขั้นพื้นฐานและขั้นสูงจะมีโอกาสเกิดเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะครับ จะใช้อันไหนก็ได้ก็เลือกเอานะครับ ในอันแรกนั้นนะครับ เป็นแบบพื้นฐานก็จะใช้เศษอีบอนนะครับ ซึ่งเศษนี้นะหาได้จากดันผี หรือที่เราเรียกว่าดันเฮลซานั่นเองนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ ก็จะเป็นผีตัวเขียวๆนะครับ และส่วนในแบบขั้นสูงนั้นนะครับ จะใช้เป็นเศษเฮลซาลีน อันนี้นะครับก็หาได้จากหลายช่องทางนะครับ เดี๋ยวในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทำในช่วงต่อไปนะครับ ในก่อนอื่นนั้นนะครับ ผมจะทำโชคชะตาผูกพันให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าทำแบบไหนนะครับ เราก็ใส่ไอเทมที่ต้องการลงไป สมมุติว่านะครับ ผมต้องการทำไม่ขนามืออันนี้นะครับ ให้เป็นแบบเฮลซา เราก็ทำการกดเลยนะครับ ในช่วงแรกๆนั้นนะครับ จะใช้หินน้อย แต่ช่วงหลังๆนะครับ หินจะเพิ่มเยอะขึ้นนะครับ แล้วจะไปตันในครั้งละ ห้าสิบ ก้อนนะครับ ถ้าได้แบบนี้นะครับ ก็คือว่าไม่ตรงตามที่เราต้องการนะครับ ดันไปออกเฮลซาด้านบนนะครับ ก็ทำการกดใหม่เลยนะครับ ก็ออกมาซ้ำตรงเดิมเลยนะครับ แนะนำว่านะครับให้เตรียมหินไว้เยอะๆนะครับ เพราะบางทีมีเป็นพันก็หมดเป็นพันเลยนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ วันนี้ไม่ต้องรอนานนะครับ ก็ได้มาแล้วกับไม้คณามือแบบเฮลซา วิธีการทำก็มีแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ทำไม่ยาก และวิธีการหาเศษอีบอลและเฮลซาลีนนั้นนะครับ ปกติแล้วเราจะไปหากันในดันเฮลซานะครับ ก็มองหาสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการลงไปเลยนะครับที่ระดับแปด ก็เผื่อไว้นะครับ ลุ้นได้สร้อยแดงด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความยากของเกมนั้นนะครับ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกเป็นแบบฮาร์โหดยากสุดยอด หรือว่าฮีโร่ก็ตามนะครับ ก็ได้ของพอๆกันเลยนะครับ จะต่างกันตรงแค่ที่ระดับสูงขึ้นไปนะครับ มอนจะเก่งแล้วบอสก็จะเก่งขึ้นเลือดเยอะขึ้นแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นก็เหมือนๆกันนะครับ ดังนั้นนะครับก็ขอแนะนำมือใหม่ที่ยังไม่โหดนะครับ หรือสู้ยังไม่ได้นะครับ ลงแค่ระดับฮีโร่ก็พอแล้วนะครับ แล้วทำการเลือกเป็นระดับแปด ในระดับนี้นะครับ มอนเลือดน้อยตายง่ายนะครับ มอนเฮลซานั้นมันก็จะ drop เฮลซารีนและเศษอีบอลทั้งสองแบบเลยนะครับ แต่จำนวนนั้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราก็จะไล่ตีมอนเฮลซาที่เกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทำการเก็บเศษ และเมื่อเวลาเรากำจัดบอสนะครับ ก็จะได้เฮลซารีนและเศษอีบอนเหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวิธีในการหาเศษพวกนี้นะครับ เป็นวิธีแรกเลยนะครับ และวิธีที่สองนั้นนะครับ เราก็จะหาเศษเฮลซารีนในโหมดใต้น้ำนะครับ ส่วนการเลือกออฟนั้นนะครับ เราก็ควรที่จะหาเป็นม็อบไซโครนะครับ อันนี้มันจะเพิ่มความหนาแน่นให้กับมอนใน dungeon นะครับ เยอะขึ้น และก็หาเป็นอันนี้นะครับ เฮลทัต เมื่อเวลาฆ่ามอนแล้วนะครับ จะมีโอกาส drop เฮลซารีน แค่สองออฟนี้รวมกันนะครับ เฮลซารีนนั้นจะมีโอกาส drop เยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าออฟเฮลทัตนี้นะครับ มันเป็นสีทองนะครับ จะดีมาก เพราะว่าอัตรา drop มันจะเยอะขึ้นนะครับ ทั้งสองอันนี้เราก็ทำการล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วลองสุ่มดูใหม่นะครับ เผื่อจะได้ดีกว่านี้นะครับ ในส่วนหินคาลิบ้านี้อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ มันจะ drop หินสีนะครับ เยอะมาก เราก็เอาเป็นแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ การเล่นในโหมดแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำการกำจัดมอนนะครับ มันจะทำการ drop เฮลซารีนนะครับ เยอะมาก การลงครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้เยอะเลยนะครับ ผมลงทีหนึ่งก็ได้หลายร้อยเลยนะครับ เราทำการลงหลายๆรอบนะครับ ทุกๆวันก็รับรองนะครับ มีใช้เยอะแน่นอนนะครับ จะเห็นว่านะครับถ้ามันเป็นออฟสีทองเหมือนกับหินสีนี้นะครับมันจะ drop เยอะมาก สังเกตหินสีนะครับ drop ทีเป็นกองๆเลยนะครับ และสำหรับวิธีนี้นะครับก็จะเป็นการฟาร์มเฮลซารีนในแบบที่สองนะครับ ต่อมาเป็นวิธีที่สามนะครับ เราก็มาที่ห้องนิรภัยของเอมเบอร์อันนี้นะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับก็จะได้เฮลซารีนเยอะมากแต่ก็จะทำการแลกกับหินสีเหลืองนะครับจำนวนหนึ่ง ถ้าหากเราต้องการแค่หินเท่านั้นนะครับก็กดไปสองร้อยห้าสิบก็พอนะครับก็จะได้หินนะครับแต่ถ้าเราจะเอาแหวนแดงด้วยก็ทำการกดไปสามร้อยเลยนะครับในตัวอย่างนี้ผมจะกดไปสามร้อยนะครับเพื่อทำแหวนแดงให้ดูด้วยนะครับ และผมก็มีวิธีการหาแหวนแดงให้ได้ออฟที่ต้องการนะครับก็จะได้นำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับได้รับทราบกัน สำหรับใครนะครับที่อยากได้แหวนแดงแล้วอยากได้ออฟอะไรนะครับก็ให้มาดูตรงแผนที่นะครับ ว่าออฟนั้นมันอยู่ที่ map ไหน ยกตัวอย่างนะครับถ้าผมอยากได้แหวนแดงออฟฝ่าวงล้อมที่เป็นรูปวิ่งสีเขียวนี้นะครับ ฝ่าวงล้อมนะครับมันจะ drop ที่ map เมืองคริสตัลนะครับกับ map ที่ราบลุ่มบันรัต ก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอา map อันไหนนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเลือกเป็น map เมืองคริสตัลก็แล้วกันนะครับ เราก็มาดูนะครับบอสใน map นั้นเป็นบอสอะไรนะครับก็จะเป็นบอส Snap Claw นะครับก็จะทำการเลือกบอสตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่หินไปจำนวนสามร้อยอันนะครับ เมื่อเราทำการฆ่าบอสเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดหีบนะครับ ก็จะได้เฮลซารีนมาสามร้อยห้าสิบอัน แล้วก็แหวนแดงอีกหนึ่งวงนะครับ ก็มาทำการลุ้นออฟแหวนแดงกันครับ จะเห็นว่าเราได้ออฟฝ่าวงล้อมมานะครับ ก็ตรงตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็ดวงดีจริงๆเลยนะครับวันนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการหาออฟในแหวนแดงที่นำมาแชร์เพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะครับ และทั้งหมดในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลสำหรับมือใหม่ หรือสำหรับคนที่กำลังหาวิธีการทำไอเทมผูกชะตาแบบเฮลซาอยู่นะครับ ก็สามารถนะครับทำตามวิธีที่แนะนำไปได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็ไว้มาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้า ถ้าหากชอบนะครับก็ทำการกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ